สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้ก็อยู่กับ Minecraft โลกซอมบี้ตอนที่ 17 แล้วกับผมไว้ครับ
บีค่ะ
และ เฮ้ย ลืมไปแปมยังโดนแฮ็กอยู่นะครับโอเคงั้น
เฮ้ย ใช่ครับ
มาความเดิมตอนที่แล้วกันนะฮะจากตอนที่แล้วเราก็ได้ไปสำรวจสถานที่ที่หนึ่งที่ไม่รู้ว่า AI เป็น AI แปมหรือ AI ตัวไหนบอกมาซึ่งที่นั่นเนี่ยเป็นที่ที่คนโดนฆ่าเยอะมากแล้วก็มีจดหมายที่เราได้รับมานะครับซึ่งเป็นจดหมายที่บอกว่าใครที่เจอมันจะตามมาฆ่าเราและมันสนุกกับการฆ่ามากๆดังนั้นมีคนคอมเมนต์ในช่อง
ว่า
YouTube กันต่างๆนานาเลยครับว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นแล้วแปมอาจจะไม่ใช่ AI หรือว่าอาจจะเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งอันนี้ผมก็ไม่รู้ครับต้องรอดูว่าตอนนี้แปมจะสตาร์ทขึ้นมาเมื่อไหร่แล้วก็ต้องถามข้อมูลให้มากที่สุดนะฮะหลังจากนี้งั้นวันนี้เราก็จะใช้ชีวิตปกติไปก่อนหาของหาทรัพยากรมาใช้แล้วหวังว่าแปมจะติดขึ้นมาแล้วคุยกับเราเดี๋ยวสิ่งที่ผมจะทำวันนี้เนี่ยผมตั้งใจจะทำโต๊ะ enchant ใหม่เพราะว่ามัน ขี้เกียจกลับไปที่บ้านแล้วอ่ะดังนั้นเรามาเริ่มกันเลยทำตรงนี้เลย เธอเดี๋ยวเธอต้องทำไม่นี่เขานะสี่เหลี่ยมอ่ะ
อะไรอ่ะ
ไอ้ที่มันเป็นกรงกันแล้วก็มีแบบข้างบนแบบเนี้ยนวัตกรรมเธอเมื่อที่เธอทำจาก part ที่แล้วอันเนี้ยดีมากเลย
โอเค
เฮ้ยอันนี้ Windows ติดหรือ Windows ดับอ่ะเธอ
เดี๋ยวนะอันนี้ Windows เปิดเขาจำได้
เปิดเหรอ ฮัลโหล
เปิด
เย้สวัสดีค่ะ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 ฉันกลับมาแล้วค่ะ
โอ้ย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 ใครอ่ะ ใครอ่ะ
อันนี้ต้องถามว่าใครอ่ะ
ใครอ่ะ
ฉันไงคะ
ใครอ่ะ
ฉันไหน
จำกันไม่ได้หรอคะ
ไว้ใจไม่ได้ไว้ใจไม่ได้ใครชื่ออะไรบอกชื่อด้วย
หัวโล้นจำฉันไม่ได้หรอ
ไม่อยากจำละ
เฮ้ย อันนี้แปมปะเนี่ย งั้นแปมแล้วล่ะ
โอ้ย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 อย่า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 จะขึ้นบ้านจะขึ้นบ้านโอ้ยโอ้ยแปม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 
<laughs> เป็นไรอ่ะ
ช่วยด้วยแปมควบคุมอ้า โอ้ย
จำฉันได้ยังคะ
ได้แล้วได้แล้ว
เอาปุ่มกลับมา
อุ้ยอะไรเต็มไปหมดเลยเธออยู่ไหนเนี่ย
ไม่เอาแล้วแปมเอาปุ่มดีกว่าปุ่มน้องสาวแปมหรือเปล่า
เดี๋ยวก็เดินไปให้ซอมบี้ตีตายเลยนี่
ยอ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 
<laughs> สรุปแล้วแปมไม่ได้โดนแฮ็กเหรอ ยังไงกันแน่เนี่ย
เกิดอะไรขึ้นทำไมต้องเรียกฉันขนาดนั้น
ก็ก่อนหน้านี้ มี AI ตัวหนึ่งอ่ะมันบอกไม่ใช่แปมอ่ะแล้วมันมี account หนึ่งเหมือนมันหลุด account ยังไงก็ไม่รู้แล้วครั้งที่แล้วเหมือนมันดูมุ่งร้ายมากเลยนะมันถึงกับแบบบอกเลยว่าให้ระวังตัวไว้แล้วเสียงมันก็เพี้ยนๆอ่ะเหมือนมันโดนควบคุมยังไงไม่รู้
อืม
อ๋อแห่แห่
แหะด้วยอะไร
เออต้องเล่าก่อนว่าเรื่องมันเกิดเพราะความซนของฉันเองค่ะ
โอ้โหยังไงว่าไป
คุณจะไม่โกรธฉันใช่ไหม
ใช่ปะ โกรธ
เล่ามาก่อนแล้วกันเราค่อยบอกอีกทีโกรธไม่โกรธ
ไม่เล่าแล้ว
เล่ามา
เอา
ก็โกรธอ่ะ
ไม่โกรธก็ได้
แน่ใจ
แน่ใจ
เล่ามาเล่ามา
แน่นะ
แน่ดิ
สักที
แน่สิ
แน่ เดี๋ยวได้นอนแน่เดี๋ยวก่อนเร็วๆหงุดหงิดเล่น unfair มาแล้วหงุดหงิด
ทำไมต้องดุด้วย
<laughs> ลีลา
ดุเหมือนลุงเลยนะ
ลุงไหนเนี่ย
ไปถามทำไมเล่า
เอาอยากรู้
ลุงเอ๋ออ
ลุง คุยกันไม่รู้เรื่องแล้ว
เอาเป็นว่าฉันหลงไปกดปิดระบบรักษาความปลอดภัยเพื่อที่จะลองระบบทำลายตัวเองในชุดของพวกคุณ
โอ้
ฮะ
คือฉันจะอธิบายยังไงดีล่ะก็คือระบบนี้มันจะต้องปิดระบบรักษาความปลอดภัยก่อนถึงสามารถใช้ได้ค่ะแล้วจู่ๆฉันก็เหมือนรู้สึกเหมือนมีคนนอกเข้ามาเขียนคำสั่งทับกับระบบของตัวฉันเลยทำให้ฉันไม่สามารถบังคับหรือควบคุมอะไรภายในระบบได้ค่ะ
คือเรื่องมันเกิดขึ้นเพราะว่าอยากจะลองกดปุ่มทำลายตัวเองก็เลยปิดระบบรักษาความปลอดภัยแล้วก็มีคนเจาะระบบเข้ามาใช่ไหมเมื่อกี้ แบบนี้ใช่ไหมที่จะพูด
อ้าว
ค่ะ
แฮ
สรุปว่าใช่
แต่ฉันก็พยายามต่อสู้กับมันนะคะโดยฉันเข้า safe mode ในระบบปฏิบัติการของฉันแล้วฉันก็ไปจัดการและพยายามลบไฟล์ที่ user นั้นใช้งานออกไป
เออรู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้วไม่ต้องแถ รู้ว่าผิดก็ผิดแถอยู่นั่น
ไม่ แล้วเดี๋ยวก่อนนะเอางี้คือถามว่ามันแย่ไหมมันก็แย่แหละที่แบบอยากจะลองเปิดระบบทำลายตัวเองแล้วไปปิดระบบรักษาความปลอดภัยอ่ะซึ่งมันหมายความว่ามันมีคนจ้องที่จะเจาะเราแสดงมันก็ต้องมีมนุษย์หลงเหลืออยู่ถูกไหม
จริงเขาก็รู้หมดดิเกี่ยวกับเราอ่ะเฮ้ย
ก็ใช่ค่ะ
เอ้างั้นแล้วครั้งที่แล้วอ่ะมันก็ไม่ใช่แปมคนเดียวอะเด้เพราะว่ามันบอกให้ระวังด้วยแล้วมันก็บอกพิกัดให้ไปอ่ะ
เออพิการใครอ่ะ
นั่นคือแปมบอกปะ
เอาเงียบแปมงง
ฉันยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ
โหจะบอกนะว่าโชคดีมากที่ฉันระวังตัวสุดๆเพราะขุดบล็อกเห็นมันเป็นที่เหยียบอ่ะถ้าเหยียบไปต้องระเบิดทั้งเมืองแล้วไปเจอห้องนั้นนะมันมีแต่แบบคนตายอ่ะแล้วมันก็เขียนจดหมายทิ้งไว้ด้วยนะมันเขียนเอาไว้ว่าเห็นศพที่อยู่ในนี้ไหมฉันเป็นคนฆ่าเองแล้วมันสะใจมากที่ได้ฆ่าคนในนั้นน่ะ
นั่นคือใครดีนะคุณไม่ตายฉันช่วยไม่ได้ด้วย
ฮะ
ฮะพูดไม่ค่อยชัดลิ้นไม่ได้มีไม่มีลิ้น
น่าจะพูดไม่ชัดน่าจะพูดไม่ซัดอ่ะเมื่อกี้
ใช่ลิ้นไม่มีลิ้นไม่มี
อาจจะหมาย <laughs> อาจจะหมายความ
คนที่เขียนจดหมาย
เข้าใจแล้วอาจจะหมายว่าคนที่เขียนจดหมายดีนะคุณไม่ตายถ้าคุณตายนี่ฉันช่วยไม่ได้ซะด้วยครั้งนั้นน่ะ
เออช่วยไปไล่ด้วย
เออ ก็ใช่ไงคือแบบโอ้โห
ใช่ฉลาดมากหลังจากนั้นฉันก็เลย reboot พร้อมกับปิดระบบอินเทอร์เน็ตและ GPS แล้วเปิดระบบรักษาความปลอดภัยที่สร้างขึ้นโดยดร.เบนขึ้นมาค่ะฉันเลยกลับมาหายเป็นปกติ
อ๋อมันจะว่าดีมันก็ดีนะมันก็ดีข้อนึงอีกข้อนึงมันก็ไม่ดีอ่ะที่แบบเราถ้าเกิดมันพลาดขึ้นมาเราพังหมดเลยตายกันหมดแน่ๆแต่โชคดีที่เราไม่ตายไงแต่เราก็ได้รู้ว่าจริงๆแล้วมันมีคนที่ชั่วร้ายอยู่ซึ่งถือว่าดีไหมเธอถือว่า
ถูก
แกะระบบไม่น่า
จะ
ก็ดี
ได้เพราะฉันลบ user นั้นไปแล้วค่ะ
แบบนี้เราก็ตามตัวมันไม่ได้ดิหรือว่าถ้าเกิดมันมุ่งร้ายเราก็ทำอะไรไม่ได้เลยเนี่ยเราทำไงต่อไปดีอะ
มีอีกอย่างคือฉันปิดระบบรักษาความปลอดภัยอีกรอบแต่ฉันไม่รับประกันว่าจะเกิดอะไรขึ้น
โอ้ยโดนซอมบี้รุม
เฮ้ยปิดรักษาความปลอดภัยอีกรอบเหรอ อืม มันก็ดูเป็นไอเดียที่ดีนะเขาเรียกว่าล่อเสือเข้าถ้ำปะแต่ว่าตอนนี้ยังไม่พร้อมเลยอะว่าจะทำที่ enchant ก่อนอะ แต่ว่าจะเริ่มวันนี้เลยเหรอแปมว่าไง
ไม่น่าดีเท่าไหร่นะคะถ้าฉันเข้า safe mode ไม่ได้ล่ะคะ
เออก็จริง
ฉันหายไปเลยนะ
เย่
เฮ้ย เย่เลยเหรอ
ฮะ
อ้าวนางโล้น
แปมหายไปเลย
<laughs> โอ้โหในความมืดนั้น
ตีกันเปล่า
<laughs> ใจเย็น
ไม่ตีไม่ตี
เอางี้ วันนี้ฉันขอสร้างเบสก่อนได้ไหมแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาคุยปัญหาระหว่างนี้ก็ช่วยแปมมาช่วยคิดหน่อยว่าจะทำไงต่อดี
เอางี้ดีกว่าแปมช่วย
โอเคไหม
ไม่ได้คะ
สแกน
ทำไมอ่ะ
ฉันอยากป่วน
เฮ้ย
เฮ้ยเหนื่อยใจว่ะ ตายกันให้หมดนี่เลยไหม ลองมาให้ซอมบี้กัดให้ตายให้หมดเลยเอาไหม
ฉันหายไปตั้งหลายวันอะ
เซ็งเลย
ฉันไม่ได้ทำไรเลยนะ
ฉันก็ทำอะไรไงแต่ฉันก็ไม่คิดว่าจะรอดด้วยนะแต่ว่าไอ้เรื่องเล่นๆนะเอาไว้ที่หลังก่อนดีกว่าไหมเรามาจัดการเรื่องนี้กันก่อนถ้าไม่งั้นน่ะเราจะไม่ได้เล่นกันอีกต่อไปนะถ้าเกิดว่าไอ้นั่นมันมาฆ่าเราอ่ะแล้วมันจัดวางแผนจัดการเราอ่ะมันอาจจะรู้ตำแหน่งเราแล้วก็ได้อ่ะ
ฉันเหงา ก็ได้ค่ะ
นั่นดิงั้นก็แปลว่าช่วยคิดวิธีหน่อยว่าจะทำไงได้บ้างนะระหว่างนี้ขอสร้างสถานที่ไว้ป้องกันก่อน
โอ้ย
อยากได้เฮลิคอปเตอร์จังเลย แปมโลกใบนี้มันจะมีอุปกรณ์เฮลิคอปเตอร์ให้เราใช้ไหมหาอุปกรณ์มาผสมกันประกอบรวมเป็นลำหนึ่งอ่ะมีไหม
น่าจะมีค่ะแต่แค่ต้องหาสถานที่
โอ้โห น่าสนใจนะถ้ามีเนี่ย
อีกนิดถ้าคุณจำได้ก่อนที่ฉันจะหายไปฉันพูดเรื่องระบบทำลายตัวเองก่อนหน้านั้นนั่นแหละฉันก็เลยซนช่วงนั้นเรื่องมันเกิดเพราะเรื่องนี้เองแหละค่ะแหะแหะ
นั่นแหละก็ไม่โกรธไงเพราะว่ารู้ว่า พอทำแบบนั้นแล้วมันได้ประโยชน์ตรงที่เรารู้ว่ายังมีคนที่ไม่ดีอยู่เราจะได้ระวังตัวแต่ถ้าเราไม่รู้เลยอ่ะ
โกรธ
เนี่ยแหละลำบากแล้วใช่ไหมถือว่าแปมก็ยังมีแบบ เรื่องนี้มันเป็นประโยชน์อ่ะง่ายๆก็เลยไม่โกรธไง
โกรธ
อัน
แต่นางโล้นโกรธฉัน
นี้ส่วนตัวละ อันนี้ส่วนตัวละ ไม่เกี่ยวบอกแล้วไม่เกี่ยวกับฉันเรื่องเนี้ย
ฉันโกรธคืนได้ไหมคะ
เอาเลย
ได้ได้
ได้
เอาเลย
ฉันจะไม่ช่วยเขาเลย
ไม่ดีหรอก ช่วยๆกัน
ล้อเล
อยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกันเราต้อง
่น
ฉันจะทำลายตัวเองด้วย
รักกัน เฮ้ย พอแล้วมั้ง
เดี๋ยวซื้อน็อตไปง้อ
<laughs> เอาไม่ต้องซื้อนี่เธอน้ำมันหล่อลื่นได้ตกใจซอมบี้โอ้ เธอต้องซื้อน้ำมันหล่อลื่น
เอาดีเซลเต็มถังให้ด้วยเอาป่ะ
ถามนี่
น็อตฉันยังไม่หลุดเลย
<laughs>
<laughs>
นี่ฉันสแกนเจอสถานที่หนึ่งใกล้พวกคุณเป็นสถานที่แปลกประหลาดมากในรังของซอมบี้ฉันไม่รู้ว่าในนั้นมีอะไรพวกคุณอยากไปไหม
อยากไปนะ ไปไหมล่ะงั้นนะไปก็ได้นะวันนี้ไม่ได้ทำอะไรอยู่แล้วนอกจากตัดไม้เฉยๆทำที่ enchant แค่นั้นเองไม่มีอะไรเยอะเลย
มันอันตรายสุดๆเลยนะคะ
แล้วมันมีของไหมล่ะ
ฉันไม่แน่ใจมีไรแต่เห็นกล่อง3ใบ
อุ้ย ของต้องดีแน่เลยอ่ะงั้นไปแล้วกัน
อุ้ย สามใบเลยเหรอ
เธอจดพิกัดดิ ให้เป็นบอกพิกัดเธอจดเลย โหปิ้นด้วย เดี๋ยวนี้เขาไม่มาเป็นพิกัดละเขาปริ้นให้เลย
ใช่
สุดยอดโอเคเดี๋ยวขอเช็ค แบบที่แปมปริ้นมาแป๊บนึงเอาละ โห ดูมา เฮ้ยเดี๋ยวโอ้โหไปดูข้างบนดีกว่าตรงนี้ไม่ปลอดภัยแล้วแฮะ
ถ้าจะไปบอกนะคะ ฉันจะให้พิกัด
ได้แป๊บนึงขอไปดูก่อนว่าเป็นยังไงดูจากที่แปมให้มามันเป็นเหมือนห้องโถงใหญ่ๆเลยอ่ะ แล้วข้างล่างเหมือนจะมีสิ่งก่อสร้างด้วยนะ น่าไปอยู่แต่เดี๋ยวขอจัดแจงในตัวเองให้เรียบร้อยก่อนที่จะไปแล้วกันทำบ้านให้ปลอดภัยก่อนค่อยไปทีเดียว เอาละ ทีนี้ก็ enchant ของได้ละแล้วตัวถอด enchant ออกมาปะเนี่ย เหมือนจะไม่มีด้วย ตัวถอด enchant ต้องใช้อะไรสร้างนะ โอเคได้มาแล้ว ลบล้าง enchant แล้วก็เป็น enchant ของกันดีกว่าวัยรุ่น6เวล6เวล6เวล4เวลโอเค เหลือโอ้โหเหลือ28เวล enchant บ่ได้แล้ว <laughs> โอเคค่อยว่ากันใหม่แล้วกันแล้วงั้น โอเคพร้อมลุย
ปะ
เอาละแปมตอนนี้ก็ใช้เวลากันมาหลายวันเหมือนกันแล้วตอนนี้ฉันพร้อมที่จะไปสถานที่ที่แปมปริ้นมาขอพิกัดหน่อย
ไปไหนอะ
พิกัดก็คือ
คืออะไร เราก็รออยู่
คือ
ไม่ไปแล้ว
X69284Y25Z70259
โอ้ยคิดจะบอกก็บอก
โอเค
คิดแคท
อยู่ใต้ดินจริงๆด้วยฮะทุกคนแต่ผมก็ยังมองไม่ออกแปมจะมีแบบว่าไอ้ระบบปริ้นของแปมเนี่ยมันจะพัฒนาไปมากกว่านี้ไหม
ฉันไม่แน่ใจค่ะ
โอเคงั้นเดี๋ยวขอดูพิกัดก่อนว่าควรไปทางไหนนะครับตามที่พิกัดแปมบอกมา
ต้องใช้เวลาพัฒนา
โอเคได้69284 692อุ้ย อยู่ดีซอมบี้ระเบิดก็มาคืออะไรวะเนี่ย เอาละมันเริ่มมาละลาเราละ
โอเค
โอเค เด็กหญิงเยลลี่ชาตา106มรณะ163ชาตา158เธอจำเลยได้บ้างเนี่ย โอ้โหเปลี่ยนวันเกิดวันตายให้น้องหมดเลยดูดิ
อะไรอ
ม่วงจริงเหรอ
เอาบล็อกไปเยอะๆปะ
เอามาเยอะเลย
ถึงแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้นั่นยิงไอ้นั่นยิง skeleton ยิงเดี๋ยว
ใครยิงอ่ะ
skeleton ทำเบรกก่อนหูดีไม่ตก
โอ้
ไหนละ
ติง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 
อ๋ออยู่ข้างล่างเรา
ติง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 โอ้ย
ยิงก่อน
มีคนยิงผมครับ
โอเคตาย น่ะ
ไม่รู้
อ๋อ อย่ามาเก๋าขอร้อง มาดิปืนกับธนูมันจะเจ๋งใครมันจะเจ๋งกว่ากันหึ
คนนะไม่ใช่ปลาที่จะมาเก๋า
เจ็บเจ็บ
โอ้โหเยอะมากเธอไม่รู้มาจากไหน
แป๊บแป๊บ หน้าหักหน้าหักเอ้ยขาหัก
หน้าหักเลยเหรอ
โหอะไรวะเนี่ย แป๊บแป๊บซ้ายขึ้นก่อนซ้ายขึ้นก่อน มันเยอะมาก โอ้โห ไม่ชอบแบบนี้เลยอ่ะมันเกิดแบบ
มันตามเสียงปืนมา
อ๋อเหรอ เสียวหนูมากเลยเดี๋ยวขึ้นก่อนดีกว่า ถ้าหนูมาแล้ววุฒหายลืมตัวอีกเนี่ย
ต้องระวังการยิงปืนในเหมืองด้วยนะคะ
โอ้ โอเค
ค่ะ
ไม่มีที่เก็บเสียงอ่ะเสียดายตรงนี้แหละ พูดถึงก็น่ามีเหมือนกันนะเพราะปืนนี่คือมีประโยชน์มากบางช่วงอ่ะ
จริง
เธอไม่ตีมันนะ
พี่เขาหลบอยู่ข้างบน
เหมือนจะมีนะคะ แต่ต้องตามหาทะเล
ใช่ใช่มีอยู่แต่ต้องตามหาโอเชียนหามหาสมุทรใหญ่ๆอ่ะ
ทะเลอะไรอ่ะ ดึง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 
เธอทำฐานปลอดภัยด้วยดิ
ฮะ
พูดถึงให้น้ำมันไหลลงไปก็ดีเหมือนกันนะขุดอ่ะ
โอ๊ย ไม่เอาที่ขุดมานี่หว่า
เดี๋ยวปิดก่อนเดี๋ยวปิดไปก่อน
อะอะ
ถ่ายก่อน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 
อะ
โอเค
เขาไม่ได้เอาที่ขุดมา
โหแล้วข้างหลังเราจะโดนกระทืบไปเนี่ยแย่แล้วเดี๋ยวนะ
ลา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 
คือตอนที่เราขุดลงไปเนี่ยอันตรายบอกเลย
ลองดูตามภาพที่ให้ไปค่ะ จุดตรงนั้นมีทั้งเหมืองมีทั้งรังซอมบี้
โอเค ภาพยังดูไม่ค่อยออกเท่าไหร่ เรายังไม่ดูแล้วกันนะ มันไม่มีทางลงเลยอ่ะ มันวางบล็อกไม่ได้อ่ะ ดูสิ อุ้ยเจออะไรแปลกๆด้วย
อะไรอ่ะ
ไม่รู้มันเป็นเหมือนหญ้า
ย่าย่า แล้วยายายอ่ะ
ยายไม่มาดิมาแต่หญ้า
อ๋อเหรอ
โอ้ยเธอ
ฮะ
โอเคโอเค โอ้เกือบแย่ ข้างล่างมันเป็นต้นไม้เพียบเลยอะเธอมันเหมือนเป็นเมืองเลยอะ
ก็ อันตรายสุดๆบอกเลยว่าอันตรายสุ้ดๆ
โอ เป็นต้นไม้อะไรไม่รู้เดี๋ยวนะเป็นต้นไม้แบบ
เขาขอหลบห่างๆดีกว่า
ลงมาก่อน เฮ้ยเหมือนมีคนสร้างที่กำบังเอาไว้อ่ะ
ไหน
ลองดูดิ
โอ้
เห็นปะ เป็นแบบเป็นรั้วเหล็กด้วยอ่ะ
ใช่ มีคริสตัลด้วยอ่ะ
แล้วก็มีต้นไม้เต็มไปหมดเลย
ก็อยู่ห่างๆนี่
หุย skeleton
มาทำไมอ่ะ
โอเค
โอ้ เขาขึ้นไปอีกไงประเด็น
จากที่สังเกตมันมีบาเรลตรงกลางอะถ้าเราไปตรงกลางได้ก็น่าจะปลอดภัยนะเพราะว่าซอมบี้น่าจะเข้าลำบาก
มี skeleton ด้วย
ใช่ใช่ใช่มีตัวหนึ่ง แล้วมันคือแร่อะไรเต็มไปหมดเลยอะ เฮ้ยซอมบี้ใส่แร่ทองมาเลยอะ เฮ้ยมัน drop แร่ให้ด้วยเธอ
ได้แร่อะไรอ่ะ
แร่ทองก็ได้แร่ทองมาแก
โอ้
เฮ้ยหนู
แต่เราไม่รู้จะเอาแร่ไปทำอะไรแล้วอ่ะ
ต้องมี
นอกจากพวก black ingot อ่ะ
ตอนนี้ยังไม่ได้ใช้แต่ว่าเก็บสะสมไว้เรื่อยเพราะเดี๋ยวเราเริ่มทรัพยากรเราก็เริ่มน้อยแล้วนะตอนนี้ เธอยังอยู่ปะ
อยู่นี่ไง เอาไงต่อโว้ย
ไม่ตกใจ
jump scare เลยอ่ะ
เนี่ยมันคือแร่อะไรไม่รู้
เป็นคริสตัลเฉยๆนี่
Red Corundum Crystal เธอลองนะ พยายามแบบ ลองตัวไว้ด้วย นิ่งอย่าเสียงดังมากนะอย่าเสียงดังมาก
เอ๊ะ
กวนประสาท
เอาอีกไหมทอส
พอก่อนเธออุดไปก่อนก็ได้เดี๋ยวเขาลองปักทอสก่อน เข้าไปก่อนดิ
ให้เขาเข้าไปอ่ะระวังหนูขโมย
หนู มันมีสเกลยิงเราอยู่สเกลยิงจากไกลๆอ่ะ โอ้ยติดอะไรอ่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โหเยอะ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  ทำไมวางบล็อกไม่ได้ โอเค มันมีเขาเห็นกล่องแล้ว
โอ้ยโอ้ย เขาก็เห็นแล้วมันอยู่ตรงรางรถไฟอ่ะ
มันมี3กล่อง2ตอนนี้เห็น2กล่องล่าสุดอ่ะ
เพราะว่า สิ่งที่สำคัญคือในกล่องนั่นแหละอย่างอื่นไม่ต้องโฟกัสละ
ได้เคลียร์ตัวก่อน ถอยนี่ถอยนี่จัดการให้
เออต้องเคลียร์ตัวก่อนเพราะว่าของในกล่องเยอะแน่
โดนอะไรอ่ะ โอเค ดูกล่องเลยแล้วกัน หุย Enchant Mending กับยา Chemical X
Chemical X อะไรอ่ะ
Enchant Mending ไงแล้วก็เหมือนเขาทำกรงเอาไว้ด้วยเธอ กองเอาไว้กันพวก Zombie เข้ามา
อือฮึ
โอ้โห ของเยอะมาก
ช่วยคนไหม
แป๊บนึงเดี๋ยวแบกไปแล้วเธอก็ค่อยเก็บ ยาล่องหนยา speed ของบางอย่างไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่ ในนี้ โอ้โหแอปเปิลทอง หุยโห โหอะไรวะเต็มเลยเก็บไปก่อน ได้อะไรอากาศ spawn egg gunpowder 14 อันแล้วก็มีแอปเปิล enchant 6 ลูก เย้ย โอเคกลับเลยดีกว่า
<coughs>
น่าจะหมดแล้วไปรีบไป
แต่เอ้ยอยู่ไหมลูก
ว่าไงคะ
กล่องที่เจอครบหมดหรือยังอ่ะ3กล่องเมื่อกี้เจอครบ3กล่องเลย
ฉันก็เห็นแค่สามค่ะ
โอเคน่าจะไม่มีอะไรแล้วแต่ร่องรอยเหมือน
โอเค เรียบร้อย
มีคนมาเอาชีวิตอยู่ข้างล่างเนี้ยเหมือนเขามาเอาตัวรอดอยู่ข้างล่างเนี้ยมีกองไฟมีของที่เขาเก็บไว้ตามกล่องอ่ะ
อืม แต่ไม่มีหนังสือเนาะ
เฮ้ย ไม่มีมีแต่สมุด Enchant ได้ Mending มาอีกเล่มหนึ่งสมุด Enchant Mending ก็คือตีแล้วอาวุธเราจะแบบเพิ่มตาม XP ที่ได้จาก monster อ่ะ
<gasps>
ดีมาก
อ๋อ
วันนี้ถือว่า safe สุดๆค่ะ ดีมากที่ไม่ทำให้ฉันเครียด
<laughs>
<laughs> ต้อง save สิ เคยแบบ
เครียดได้ด้วยเหรอ
เครียดได้สิ AI ก็ต้องเครียดได้ปะ
AI มี feeling ด้วยเหรอ
Feeling เฉย
ความรู้สึก
AI ก็มีหัวใจ
มีสิคะปัญญาประดิษฐ์
อ่า
แปมบอก
AI
จีนั่นผู้ปัญญาอ่อนเมื่อกี้
แล้วแปมแบบถามอะไรตอบได้ไหม
ได้ค่ะ
กินอะไรดี เขาฮิตไงพี่
ไข่เจียวกุ้ง
กุ้งไม่มีทำไง
ไข่เจียวหมู
หมูไม่มีอ่ะ
ไข่เจียวไก่
ไก่ก็หมด
โอ้ลำบากเว้ย
ไข่เจียวปลา
ปลาก็ไม่มี
ไม่ต้องกิน
โอเค ดีไม่พูดคำนั้น
<laughs> โอเคงั้นผมเอางี้เถอะนี่ไปใช้ไหมนี่
เออ
อันนี้ไปใช้เอาของเก็บเลยเก็บกล่องเลยอันนี้เธอนี้ไปใช้ mending อ่ะ
อ๋อ
แล้วก็เรามีสปาวไข่อันนี้มาด้วยอ่ะ เก็บไว้ก่อนแล้วกันเนาะ ไม่รู้ว่าใช้ทำอะไรแต่เก็บไว้ก่อนไม่รู้หน้าตาจะเป็นยังไงด้วยถ้าเราปลุกมันออกมา over capacity 3ทำไมอ่ะ
แต่เริ่มอ้วกละ เวียนหัว
เมียนหัวคืออะไร
เวียนหัว
อ๋อโอเค แป๊บนึงเดี๋ยวขอ enchant ของก่อนวันนี้มันเป็นวันแห่งการฟาร์มอ่ะ Sharpness IV Unbreaking 3 Sharpness IV Sharpness มันเอาไว้ตีคนนี่มันไม่ได้ไว้ตี Zombie ใช่ไหม ส่วนใหญ่เราตี Zombie ดังนั้นไม่คุ้มอ่ะต้องล้าง
ไก่
enchant ออก เธอเอาคาตานะไปใช้นะมันไม่มีวันพังคาตานะ
ค่ะตอนนะอ๋อ
Smite V Fire Aspect 2โอ้โห เหลือ Unbreaking เฮ้ยแต่ไม่จำเป็นแล้วป่ะใช้ Mending ก็จบโอเคของดีมาก ตีติดไฟไปเลย Enchant Mending ถือว่าขวานนี่คือ OP ละ อันนี้กระสุนโอ้โหอย่าบอกนะว่าถ้าเรายัด Reclaim กับ Over Capacity นี่คือแบบปืนเราจะเดือดมากเลยเนี่ย ได้ไหมโอ้โห กระสุน100 นัดบอกเลยว่า Zombie นี่พรุน แต่เผื่อเอาไป re-enchant ไหมอะ ไงดีอะก่อนละเดี๋ยวก่อนละกันเผื่อได้ของดีกว่านี้ โอ้ เธอนอนทำไม
ง่วง
<laughs> ตื่น เธอเขาได้ของดีแล้ว
ไหน
แต่เธอเหลือแค่ของแต่งปืนอ่ะนี่มานี่มานี่ เธอได้นี่ไงเขาทำปืนให้เธอใหม่แล้วเป็นปืนที่แบบว่า ยิงแล้วกระสุนแบบแทบไม่ลดอ่ะ อ่ะแบ่งกระสุนไปคนละครึ่งตอนนี้กระสุนเหลือแค่นี้ เดี๋ยวอันนี้ค่อยเอาไว้เก็บไว้ enchant ที่หลังแล้วกันนะขออนุญาตเช็คตู้ปืนแป๊บ
ยิงไม่โดนแฮะ
ตอนนี้เธอมีบล็อกแกะเทาปะ
เอ่อ กี่อันนะ
สัก5 อันอะไรเงี้ยมีปะ
มีแต่บล็อกสีขาวอ่ะ แล้วก็มีหมึกอ่ะ27อัน
น่าทำไม่ได้เพราะ ส่วนใหญ่แล้วเอ้ยสีขนแกะสีเทามันทำยังไงอะใช้หมึกสีดำทำได้ปะ
ไม่รู้ต้องถามแปม
มันจะเป็นสีดำมาดิไหนเอาขนแกะมาดูดิเราสามารถเอากระดูก
ดำกับขาวหรือเปล่าคะ
ดำกับขาวเหรอ นี่ไง ได้ เฮ้ย ได้บล็อกเกรแล้ว ใช้กระดูก ใช้ผงกระดูกทำเป็นสีขาวแล้วเอาหมึก
อือฮึ
มาทำเป็นสีดำ 1 2 3แล้วเอา2อันนี้ผสมกันเราจะได้เป็นสีเทา เอาขนแกะยัด
ฉันนี่ก็ฉลาดเหมือนกันนะเนี่ย
เออจริงๆอันนี้ให้เครดิตเลย โอ้เราได้ของแต่งปืนแล้ว โอ้ my god ลุยเลยแล้วกันอันแรกขอเป็นกริปก่อนเลยฮะ1อันให้เธอด้วยอีก1อันเป็น2แล้วก็ ท้ายปืนเอาแบบเดียวกันแล้วกันเนาะ ต้องเป็นแบบ tactical stock tactical 1อัน silencer นี่อยากได้มาก โอเคเอากระจกมาคราฟแบบนี้ แล้วเข้าโต๊ะปืน ทำเป็น medium
ไอรอน
scope เดี๋ยวลองยัดสิ medium scope ยัดได้ไหม เอ้ายัดได้ด้วยโอ้โหแล้วรู้สึกของดีด้วยนะ เธออยากได้ scope ไกลหรือ scope ใกล้อ่ะ
ไกลดีกว่า
ไกลนะ
ไม่เห็นอะ
โอเค
ฮะ
ทีนี้ เราได้อุปกรณ์แต่งปืนแล้วฮะแล้วผมก็ใส่ตัว grip เข้าไปตัวนี้เนี่ยจะช่วยให้ปืนน่าจะนิ่งขึ้น แล้วก็เดินไวขึ้นเยอะเลย เอาละตอนนี้อุปกรณ์แต่งปืนครบแล้วฮะเหลือแค่ที่เก็บเสียงอย่างเดียวเท่านั้นปืนนี้ก็จะสมบูรณ์แบบละ
ของตกแต่ง
โหปืนนิ่งขึ้นเยอะเลยอ่ะ ปืนนิ่งมาก ไปละ เธอเอาจิตรกรฝาผนังของแปมไปแปะภาพลงหน่อยดิ
ภาพของฉันสวยจะตายดูยังไงไม่สวยฉันไม่เข้าใจมันคือศิลปะของ
เก็บเอาไว้
AI มันสวยในแบบของมันห้วย
อ่ะยังไม่มีใครว่าเลย
โอเค ใช่ไม่ได้ว่าอะไรเลยนะ
เก็บเอาไว้ในความทรงจำ
เธอเขาได้มาแล้วโต๊ะ
ฉันพูดลอย
เออ
อ๋อโอเค มันคืออะไรไม่รู้ว่ามันเขียนว่า plan workbench น่ะ เหมือนเป็น เขาเรียกอะไรโต๊ะทำเครื่องบินเหรอแต่มันไม่บอกอะไรสักอย่างเลยอะ แปลว่าน่าจะยังทำไม่ได้ละมั้ง เดี๋ยวเราพักกันแค่นี้ก่อนนะฮะทุกคนครับก็ ในสุดแล้วจริงๆแล้วแปมก็ไม่ได้หายไปไหนฮะแต่ก็คือซนอยากจะทำระบบทำลายตัวเองก็เลยปิดระบบรักษาความปลอดภัยแล้วก็มีคนเจาะเข้ามาแต่เราก็ได้รู้ว่ามีคนที่ปองร้ายเราอยู่ดังนั้นต่อไปนี้เนี่ยอาจจะมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นเราก็ไม่รู้แต่เดี๋ยวเราค่อยมาหาวิธีแก้ไขกัน
อีอี อีอี
ไปเรื่อยๆรู้แล้วอีแล้วแหละก็เจอกันใหม่ตอนหน้านะครับขอบคุณทุกคนที่รับชมครับบ๊ายบาย
อีอี แฮะแฮะ
บ๊ายบาย
โอ้โห